คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โออีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเกียวก็มาพร้อมกับเกม Double Fortune นะหรือเกมโชคลาภคูณ2ของค่าย PG เกมคู่รักนะวันนี้พกทุนมา100 บาทนะมาเอาใจเพื่อนๆทุนน้อยกันหน่อยมาดูซิวันนี้คู่รักทุน100นะจะปังหรือเปล่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเริ่มที่ bet 3ก่อนเด้อวันนี้พกมาน้อยก็ต้องเริ่มต้นด้วย bet น้อยนะมา สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยนะคะ เอา เต็มจอเลยสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยเด้อ โอ้ยก้อนโตมาเลยระดับซูเปอร์ด้วยนะ229 บาทกับอีก64 สตางค์ นี่ขนาดยังไม่เข้า free game นะจ๊ะมาขออนุญาตขยับเพิ่มอีกสักนิดละกันนะ bet 6เลยละกัน ทุน300 กว่าๆนะกับ bet 6สำหรับเกม Double Fortune นะจ๊ะก็จะไม่มีการซื้อ free game เด้อจะต้องปั่นหา free game กันเอาเองนะ scatter 3ตัวเข้า free game ถ้าเข้า free game แล้วนะเพื่อนๆนะมันก็จะมี2แถวเอามาแล้ว free game หูเพิ่งจะพูดถึงเมื่อกี้ รวดเร็วทันใจไวโจนะมาเดี๋ยวไปลุ้นกัน free game แรกของเราแตกหรือเปล่านี่นะเพื่อนๆเข้า free game แล้วนะมันก็จะมี2แถวนะแถวบนกับแถวล่างถ้ามันเข้าพร้อมๆกันมันก็จะคูณ8ให้เรานะจ๊ะ8คูณ8บนล่างนะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุน โอ้ยไม่มาเลย มาขอสักช็อตหน่อยแล้วปิดท้ายโอ้โหอีหยังวะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจบเร็วมากเลย9หมุนฟรีได้มา69 บาทกับอีก30 สตางค์โอ้ยบ่แตก อีหยังวะ ฟรีเกมแรกก็ ไม่ปังนะ รอดหรือเปล่าว่า bet 15มา วัด bet 15ทุน300 กว่า วัดสุดนะวันนี้ โอ้โห รอดไหมวะ เสียวโวย เหลือ145โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วมาแล้วจ้ะมารอบนี้แหละนะเคว่าขอเต็มเต็มขอเต็มเต็ม8บน8ล่างนะ มาพร้อมกันเอ้ ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุน ขอแบบเต็มๆขอแบบเต็มๆ ทำไมไม่มาพร้อมกันวะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1นะจ๊ะ ได้หมุนฟรีมาอีก1โอ้โหแจกแต่หมุนฟรีนะแต่ไม่เข้าเลย มาเถอะขอร้องสุดท้ายแล้วโอ้โห จบไปแล้วได้มา187บาทกับอีก50สตางค์ โอ้ยกลับมาเท่าเดิมนะเหลืออยู่300ไม่เป็นไรนะตอนนี้เรายังบวกอยู่เอ้า โอ้เข้าฟรีเกมต่อกันเลยนะเพื่อนๆรอบนี้แหละ รอบแก้ตัวเดี๋ยวมาดูซิว่าแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่า นี่เข้าฟรีเกมต่อกัน2ครั้งเลยนะเบ็ด15เข้าจังตังไม่จ่าย โอ้ไม่มาเลยนะไม่มาพร้อมกันเลย ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1มา โอ้ไม่มาว่ะ จบไปแล้วนะ123บาทอีก75สตางค์นะไม่แตกว่ะวันนี้ โอ้ไม่มาเลยนะมาแถวเดียว bet 30ไม่น่ารอดเดี๋ยว bet 15ต่อก่อนละกันนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวปั่นถ้ามีทุนเพิ่มอีกสักนิดเดี๋ยวเราค่อยขยับ bet นะ ทุนแรกมา100นะตอนนี้บวกมา400กว่า โอ้ยฟรีเกมเข้าจังตังไม่จ่ายนะมาอีกแล้วมาเดี๋ยวมาลุ้นกันรอบนี้จังหวะนี้เกลว่าไม่น่าพลาดนะน่าจะต้องแตกแล้วแหละถ้าไม่แตกคงต้องเปลี่ยนเกมแล้วนะ ขอช็อตเดียวเท่านั้นโอ้โหเสียดาย ไม่มาพร้อมกันว่ามาแถวเดียวนะ โอ้โห มาขอช็อตเดียวเท่านั้นนะช็อตเดียวเท่านั้น โอ้โห ไม่อยากคิดสภาพนั้นเพื่อนถ้าแถวล่างมาด้วยรอบนี้นะเต็มคาราเบลนะเมื่อกี้ เรียบร้อยอุ้ยคูณ8อู้จังหวะนี้ที่รอคอยนะ รอคอยและลอยคอกว่าจะมา เข้าฟรีเกมไป4รอบเพิ่งมาครั้งแรกนะ8บน8ล่างได้ไปเท่าไหร่อู้2,500กับอีก50 บาทรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ ให้มันได้อย่างนี้นะสมกับการรอคอย ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1หมุนนะจ๊ะ ขออีกสักช็อตหน่อยได้ไหมอ่ะสุดท้าย โอ้โหไม่มา จบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆโหกว่าจะแตกนะได้มา 3,673 บาทกับอีก50 สตางค์ ทุนเติมแรกมา100นะตอนนี้บวกมา 4,000 มา เดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet อีกสักนิดละกันนะ ไปที่ bet 30ละกัน กด4กด4มันบอกไก่โอ๊กโอเคบวกสัก 5,000 นะขอเพิ่มอีกสัก1,000จะได้หรือเปล่า โอ้โห ดูดเอาดูดเอา โอ้ย มาแล้ววันนี้ free game เข้าไม่ยากนะเพื่อนๆ Double Fortune นะปั่นเข้า free game ไม่ยากนะแต่กว่าจะแตกนี่ก็ต้องใช้เวลาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแตกทุกรอบนะ ขอช็อตเดียวเท่านั้นโอ้โห ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม2หมุนนะจ๊ะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1หมุน เรียบร้อยอุ้ยมาพร้อมปะมาพร้อมกันนะโอ้ยพูดผิดพูดถูก8 คูณ 8บนบวกล่างแล้วก็เรียบร้อยไป 2,700 บาทนะเหลืออยู่4หมุนนะจ๊ะ ให้มันได้อย่างนี้ รอบนี้ได้ไปเท่าไหร่ 1,740 บาทรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะเหลืออยู่2หมุนนะจ๊ะ ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1สุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดได้หมุนฟรีมาอีก1นะมาแถม เอาไม่ท้ายสุดนะได้หมุนฟรีมาอีก1เอาแจกหมุนฟรีเยอะจัดเรียบร้อยปิดท้ายได้อย่างสวยงาม โอ้โห เรียบร้อยดี 1,836 บาท โอเค very good นะแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย รอบนี้15หมุนฟรีนะเพื่อนๆได้มา 6,400 กับอีก8 บาท จากทุนเติมแรกมา100นะเพื่อนแค่100เดียวนะย้ำแค่100เดียวนะตอนนี้บวกมา10,000นะพอดีกว่าไม่ไปต่อนะจ๊ะได้แล้วต้องรู้จักพอนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยนะคะใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยเด้อวันนี้เก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ